คุณรังสิมันต์โรมครับคุณไม่รู้เชียวหรือนักการเมืองไทยที่มีหุ้นอยู่ในบ่อนหรือเป็นเจ้าของบ่อนเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยผมมีชื่อแล้วคุณก็ต้องมีชื่อรวมทั้งบ่อนท่าเส้นด้วยเอ่ยชื่อมาดูอ๋อแต่คุณก็ไม่กล้าพูดใช่ไหมคุณมาเที่ยวนั่งเคาะกะลาเรียกร้องเขาปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่คุณต้องเรียกร้องคือขอให้พรรคประชาชนถอดถอนอนุทินออกจากนายกรัฐมนตรีคุณเรียกร้องผิดคนแล้วและคุณก็เคาะกะลาใน7คนเนี่ยเคาะมาตั้งนานแล้วคุณก็บอกว่าคุณไม่ได้รับงานใครมาไม่จริงคุณรับงานอเมริกามาเพราะเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นไอ้เฉินจื้อ scammer ตัวใหญ่ในกัมพูชาขยายการลงทุนมาที่เมืองไทยไอ้เฉินจื้อเนี่ยมันก็คือหมากเด็ดที่อเมริกาต้องการเอามากดจีนเพราะจีนก็รู้แต่จีนต้องการจะเลี้ยงกัมพูชาเอาไว้เป็นประเทศราชของตัวเองก็เลยจงใจละเว้นพวก scammer หรือ call center ในกัมพูชาเหตุผลก็เพราะว่าในกัมพูชานั้นพวก scammer call center นั้นไม่ได้สร้างปัญหาประเทศจีนเหมือนกับที่พม่าสร้างจีนก็เลยฟาดพม่าแทนแล้วไม่ฟาดกัมพูชาเพราะว่ากัมพูชามีประโยชน์กับจีนแต่อเมริกาต้องการจะฉีกกัมพูชาออกจากจีนก็เลยใช้คดีไอ้เฉินจื้อเนี่ยโดยผ่านสื่อมวลชนต่างๆตลอดจนรังสิมันต์โรมรังสิมันต์โรมคุณต้องยอมรับพรรคคุณนี่คือพรรคอเมริกาคุณรับใช้อเมริกามานานแล้วแต่คุณปกปิดตัวคุณเองไว้อย่างดี